นั่ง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  มันต้องให้นำโชคอยู่นิ่งๆนะ
เอาขึ้นใหม่น้องขึ้นใหม่นะ น้องขึ้นใหม่
เฮ้ยทำไมมันยอมอ่ะ
เอาน้องขึ้นใหม่เร็วแม่ถือแม่จับ เอาขึ้นใหม่อ่ะ ไปเดิน ไปเดิน อ่ะเดิน อ่ะเดิน อ่ะเดินไปเดิน ไปเดิน อ่ะเดินอ่ะเดินเดินเดี๋ยวแม่จับไม่ต้องกลัวตกแม่จับไปเดิน ไป อ่ะเดินอ่ะเดินเดิน อ่ะ กอดดีๆอ่ะกอดดีๆกอดดีๆกอดดีเออนั่งนั่งลง นั่งลง
ไม่ต้องกดก้นมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะนั่งลงไม่ต้องจับจับขี่ตัวเดียวพอ อ่ะนั่งลง อ่ะ อ่ะขึ้นขึ้นอ่ะอ่ะขึ้น อ่ะอ่ะไป ไป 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 เอาไป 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 มาค่ะอึ๊บ อึ๊บค่ะ แม่ตาลจะให้ดู และนี่คือซูกาต้าเพศผู้ค่ะ ดูตรงหาง หางจะยาว
นี่หางยาวมากค่ะ
หางยาว ตรงคอก็จะยาว ตรงข้างจะเว้าไหนน้อง ตรงข้างจะเว้า
เนี่ยค่ะมันจะเว้าแบบนี้
อ่า อันนี้คือซูกาต้าเพศผู้ค่ะ
โอ้ดิ้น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  หิวแหละดูออก
หนัก หนักมากเลยค่ะ นี่ น้องจะ แข็งแรงมากอุ๊บ นี่คือซูกาต้าเพศผู้ค่ะ อ้อ อึ๊บอ้อ